สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอดูประจำตัวคุณ Tiny Milly ค่ะ วันนี้นะคะลี่ก็จะมาทำนายฝันให้กับทุกคนกันนะคะ เพราะเรากำลังเข้าสู่รายการหมอดูทำนายฝันนั่นเองค่ะนะคะ ก็จริงๆเคยทำอันนี้ไว้นานแล้วตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วแล้วก็เงียบหายไปนะมัวแต่ไปทำ TikTok นะคะ ช่วงนี้กลับมาทำ YouTube แล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับความฝันที่เราจะมาทำนายกันในวันนี้นะคะ เป็นความฝันที่มีน้องๆถามลี่เยอะมากใน TikTok นะคะ วันนี้ก็เลยมาทำ YouTube ให้เคลียร์ๆไปเลยนะ ก็ใครที่ดูใน TikTok แล้วตามมาก็สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านะคะอ่ะนั้นสำหรับความฝันนั้นก็คือ ฝันเห็นคนที่แอบชอบแปลว่าอะไรนะคะ เพราะว่ามันมีหลายกรณีมาก ฝันเห็นคนที่แอบชอบแปลว่าอะไร ฝันว่าเขามาขอเป็นแฟนจะได้คบกันไหม ฝันว่าเขามาหา ฝันว่าเขามาทำนู่นทำนี่ให้จะดีหรือเปล่านะคะ ก็อันดับแรกเลยนะ ขออนุญาตแบ่งความฝันออกเป็นหลาย ๆ ตอนก่อนนะคะ เบสิกเลยที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจนะคะ การฝันเห็นคนที่เราแอบชอบนั้น อาจจะตีความได้ว่าในด้านจิตวิทยานะ คุณอาจจะคิดถึงเขามากเกินไปหรือเปล่า นะ เช่นแบบว่าคุณอาจจะแบบนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลาใจอยู่กับเขาตลอดเวลาจนเก็บเขามาฝันอะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้นะคะ แบบเหมือนในใจมันคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา หรือว่าเพิ่งเจอหน้ากันแล้วก็แบบเหมือนนึกถึงเรื่องราวต่างๆ ก่อนจะหลับนอนหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่จินตนาการหรืออยู่ที่ความคิดอยู่ที่ความคิดถึงที่คุณมีต่อเขาด้วยนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้อง make sure ก่อนว่าตัวเองอะอาจจะเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเกิดมาจากอารมณ์ของคุณก็ได้ทำให้คุณฝันอาจจะไม่ได้สามารถทำนายอะไรได้ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ อันนี้กรณีแรก แต่ในกรณีที่คุณรู้สึกว่าไม่น่านะ เพราะว่าไม่ได้คิดถึงเขาเลยต่างๆนู่นนี่นั่นแบบแบงค์มากหัวว่างเปล่าไม่ได้คิดถึงเขาเลย ถ้านะคะคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้คิดถึงเขามากเกินไปลี่ขอทำนายฝันนะคะ ขอแบ่งออกเป็น2อย่าง อย่างแรกถ้าฝันแล้วแค่ เห็นหน้าเฉยๆหรือว่าในฝันเนี่ยเจอหน้ากันทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันนะคะ เช่น เจอหน้ากันพูดคุยกันเรียนด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน หรือว่าเขาโทรมาหรือว่าเขามานู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าในฝันได้ทำกิจกรรมบางอย่างที่มันเป็นกิจกรรมทั่วไปด้วยกันเนี่ย อาจจะตีความว่าในชีวิตจริง คุณอาจจะได้ทำกิจกรรมแบบนั้นกับเขาเช่นกันนะคะ เช่น มีน้องคนนึงเคยบอกลี่นะลี่เคยทำนายให้เขาแล้วก็เขาฝันว่าเขาอะเหมือนได้ทำงานกับคนที่เขาแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยทำโปรเจกต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยในฝันนะแล้วในชีวิตจริงอะหลังจากนั้นแบบไม่กี่สัปดาห์เขาก็ได้ทำโปรเจกต์ด้วยกันจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะอาจจะเป็นไปได้นะคะว่า ถ้าเกิดคุณฝันแบบไหนทำกิจกรรมอะไรด้วยกัน ในความจริงก็อาจจะได้ทำกิจกรรมแบบนั้นด้วยกันเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นลักษณะแรกนะคะ ส่วนลักษณะที่2นะคะ จะเป็นฝันนี่เลยตึ้งๆคือการฝันว่า เขามาขอชอบ เขามาบอกชอบ เขามาขอคบ เขามาแต่งงาน หรือว่าในฝันมัน happy มากๆอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนค่ะตำราไทยค่ะ ฝันดีกลายเป็นร้าย ฝันร้ายกลายเป็นดี เพราะฉะนั้นลี่บอกเลยว่าการที่คุณฝันแบบนี้ไม่ใช่ฝันที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณฝันในลักษณะที่ว่าเขาเหมือนจะมาชอบคุณ เขาเหมือนจะมามีใจให้คุณ เขาเหมือนจะมาคุยกับคุณ ให้คุณระวังค่ะว่าเร็วๆนี้คุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันด้วยเรื่องของอารมณ์ หรือว่าไม่ค่อยถูกชะตากัน หรือว่ามีปัญหากันได้นะคะอ่ะนะ อันนี้ก็คือทั้งหมดของการฝันว่าแอบชอบนะฝันถึงคนที่แอบชอบต่างๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครที่มีประสบการณ์ยังไงก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะพอดีลี่ไม่เคยฝันแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าชีวิตนี่คือแบบไม่เคยแอบชอบใครมาก่อน <laughs> ว่าซ่านนะอ่ะนะก็คือไม่เคยฝันแบบนี้เลยก็เลยไม่มีประสบการณ์นะคะ ใครที่เคยฝันแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาแชร์กันใต้คอมเมนต์นี้นะคะ หรือใครอยากให้ทำนายฝันอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วสำหรับหมอดูทำนายฝันแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย